สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Five Night of Imposter หรือว่า 5 คืนกับ Imposter นั่นเอง นี่อะไร Privacy Thing ไม่น่ามีอะไร มี shop ด้วยนะครับ หนังสือนะกับ Action คือบอกต่างๆ ไม่ดูเราไม่รู้อะไรทั้งนั้น New Game Let's go Continue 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 โอเคโอเคอันนี้ประตูใช่ไหมคะประตู use คือปิดประตูไว้ไหนดูกล้อง cam 2 cam 3 cam 4 cam 5 cam 6 cam 7 cam 8 map เราไหน importer use tracker อ๋อ สามารถบอกได้ปิดได้ไหมเนี่ยปิดได้ อ๋อ สามารถปิดได้ ปิดปิด เฮ้ย ปิดปิด เช็คดิ มันอยู่ไหน ดู ดอยัง ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ เปิดไว้ก่อนนะ มันจะไปไหนวะเนะปิดก่อนปิด ทีวีเช็คเช็ค เช็คเช็คครับ <laughs> เช็คกล้อง แมปใหม่ มันจะไปไหนได้ปะ อ๋อแม่งก็ยังอยู่ตรงนี้อ่ะ <laughs> มันไม่ไปไหนเลยวะ ก็อยู่ตรงแคมป์6ไหนนี่ไง มันก็จะวนอยู่แถวนี้แหละมั้ง ใช่ไหมแคมป์6ไม่ไงไม่อยู่นู่นอยู่ตรงประมาณตรงนี้ วะ ไม่หายไปไหนแล้วมันไม่อยู่แคมป์4เฉย เฮ้ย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  อย่าเฮ้ย โอเค ตอนนี้มันอยู่แคมป์6ใช่ไหม ไม่ใช่แล้ว ไม่หายไปไหนเนี่ย ทีวี แคมป์4มันกลับไปแคมป์4แล้ว ปิด ปิด อย่าอย่าอย่า ปิดแล้วก็ แคมป์4ไม่อยู่เลย เช็คเช็คเช็ค ดูรอยัง จุด มันอยู่นี่ มันกำลังขึ้นไปด้านบน ปิด เปิดก็ได้นะ ไม่ไปปิดปิด ปิดไปก่อนชิบชิบ แคม1ไหมแคม5 6ไม่อยู่ไหนวะ อ๋อไม่มี กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยากเรื่อยไม่ยาก ขังเรียบร้อย ขังครับขังเราสามารถขังมันได้ใช่ไหม มันจะไม่วาร์ปหนีใช่ไหม เฮ้ย เมื่อกี้จะไม่มีพลังงานนะ ประตูชิบ มันก็ถูกขังในนั้นต่อไป ก็ตอนนี้ตี 2ก็เราจะไปตีจนกว่าจะ6 โมงเช้านะครับ <laughs> สบาย ต้องทำไรแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในแคมป์4ไปอะนะครับ ก็ไปเกมนี้ไม่มีเสียงอะเนี่ย มันจะไม่มีนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้ต่อไป <laughs> ทุกครั้งเอาไว้อ้าว Starting system เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่างนี้เดี๋ยวไม่หายไปแล้วเด็กเก๋ แคมป์หนึ่งเหรอ ปิดก่อน มันมีแบบนี้ด้วยว่ะ <laughs> อยู่ที่เดิมไปเลยกลับไปที่เดิมซะ <laughs> ก็จะถูกขายในแคมป์สี่ต่อ นะครับวันนี้ตี 3ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ สบาย บอกเลยว่าสบายนะครับ ถ้าระบบไม่ error อีกนะ อันนี้ตี 4ละ แคมป์สี่อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เช็คด่วนอยู่ไหน ปิด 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 โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆมันอยู่แคมป์หนึ่ง ใช่ไหม มันอยู่บริเวณแคมป์หนึ่ง ไม่หายไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ววะ มันอยู่แบบนั้นแหละ ฮ่าฮ่า เป็นยังไงล่ะ เทคนิคการขัง ขังเดี่ยว เพราะมันมีตัวเดียว ต้องพยายามจำตำแหน่งกล้อง1 2 3 4 5 6 7 8โอเคมันก็จำยากอยู่นะตำแหน่งกล้องเนี่ย ตี 5นะครับ ชิมชิมชิม แล้ว System error restarting system มา อุ้ยไปเลยจังวะ เร็วไปไหม เอาดิไม่เข้าเลย เฮ้ยเอ้ย เร็วจังวะ แม่งไปโคตรไวเลย มันไปไวไป ไปไวไปไหม แม่งไปไหนแล้ว cam 8ไหม ไม่มี อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยขังเรียบร้อย6 โมงเช้า ที่มันไม่มีเสียงมันเป็นบั๊กวะ ไม่รู้โฆษณา
ได้ออกมาเล่นสนุกจังเลย
โฆษณามันก็มีเสียง
ขอต่ออีกไม่ได้หรอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่
รอฉันด้วย โอ้
โอ้ ทำไมกด คือสอง มีสองคนใช่ไหม มี impostor สองตัว คนจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะ แท็กเกอร์ มันอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย มันไม่ขึ้น What ทำไมอ่ะ ไม่ขึ้นมา ปิดดิปิดปิด ปิดก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้นี่ไงมาแล้ว ด้านบนก่อน ชึบ ปิดเอาไว้ ดีเดิม ชั้น 7ใช่ไหม ยืนชั้น นะ ไม่ดูแป๊บดอยังชึบ ชึบโอ้โอ มาปิดตรงนี้ก่อน ปิดก่อน ชึบ มันอยู่ไหน cam 5 cam 3 cam 7 7ยังอยู่5 cam 3มันอยู่ cam 5ก็คือในห้อง storage มันอยู่ปะวะชิบหายไม่อยู่ เช็คโอเค เฮ้ย ตี 1ปิดอยู่ ปิดอยู่โอ้ย ใช่ไหม cam 7 cam 2 cam 2ปิดก่อน ชึบไปนู่นแหละ ไอ้นี่ย้อนกลับปิดไม่แห้ง ปิดเลย ไอ้นี่ปิดไม่ให้ไปฝั่งนู้น ไม่แต่ฝั่งนู้นเฮ้ย ปิดก่อน 476 476 ไม่อยู่สัก เฮ้ย ห้า เฮ้ย ไม่อยู่คนหนึ่งกันหมด อยู่ด้วยกันหมดเลย ชึบ มันอยู่แต่ในนี้แหละ แคม 6มันก็แคม 4เด็ก็มันไม่ขึ้นไปบนนะ เหลืองอยู่แคม 6ไอแดงไปไหนวะ แดงต้องไปแคม 1ปะ แดงอยู่ไหน เช็คแดงอยู่นู่น อยู่บนนู้นเชิบไม่ให้ไป แคม 1เนี่ย มันอยู่แคม 1 1 4เชิบ ตี 2เช็คแมป เช็คเรื่อยๆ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  ตอนนี้มันอยู่แคม 6ไอเหลือง ไอ้นู่นไอ้แดงอยู่แคม 1มันพยายามจะไปตรงนู้น เช็ครูมก็ไม่น่ามีอะไร ไม่น่ามีอะไรนะ มันก็ไม่ได้ยาก ก็ไม่ได้ยากนะ แต่หลังๆเนี่ยอาจจะยากก็ได้ ปิดด้านบนก่อน เดี๋ยวแม่งหนี ถ้ามันอยู่แค่ในวงโคจรนี้ก็พอ 4ใช่ไหม 4 6 6 6 6 6 6 4 4 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยปิด อุ้ยแคม 1เนาะ แคม 1ด้วยกัน แล้วก็ไปฉีกซ้ายฉีกขวา แต่ก็พยายามจะไป navigation หลายรอบแต่ว่าเราก็ปิดทาง ให้มันอยู่แค่ในฝั่งซ้ายก็พอ อย่าให้มันหลุดไปได้ฝั่งซ้ายเลย146จำแค่นี้ว่า146มันอยู่หนึ่งกันคู่เอามันหาย เช็ค ก็อยู่ที่เดิม อยู่หนึ่งกันหมด ตี 3เอาหายหมดไอเหลืออยู่ 4 4 6นั่นไปไหนแล้ววะดอ 4 6อยู่ 6เหลืออยู่ 1ไอแดงอยู่ 6แล้วก็อยู่ตรงนี้กัน เอ๊ะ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  ชูบุเอาไว้แบบเดิมนี่แหละ 4แดงอยู่ 4เหลืองอยู่ 1เฮ้ย what อ้าว เฮ้ย เร็วจังวะ ไปนี่เฉย กันนี่อย่า ไม่ต้อง ชึบชึบ ก็คอยมาเช็คเรื่อยๆนะ4 1 6ไอ้นี่อยู่1 4 6 6หายชึบ ชึบ ชึบ ชึบปิด แล้วก็มาปิดชึบตรงนี้4 6หายไปแล้ว4 1 6 4อันนี้อยู่6อันนี้เอา6 4มา ไป1ไหมหรือไป6ไม่อยู่ ไม่อยู่ทั้งคู่ มันอยู่6กันคู่4 5แล้วเชียว ง่าย มันค่อนข้างง่าย เหลืออยู่6แดงอยู่ไหนอะ ชึบชึบชึบ ระบบไม่เนี่ยระบบไม่พังในรอบนี้ ชึบแมปชึบ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไอเหลืองมันดันหลุด ออกนอกวงโคจร ลืม4 5 4 6 2มันอยู่2มันอยู่6หายไปแล้วมันอยู่4 1เราปิดตรงนี้อยู่ ไม่มี เรียบร้อย สบาย นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายโอ้